สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของชาติยุโรปกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องราวนะตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความขุ่นเคืองกันภายในชาติยุโรปเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ตัวของโอลาฟชอล Chancellor ของเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยว่าทหารอังกฤษเนี่ยได้เข้าร่วมสงครามยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยพวกเขาเองเนี่ยได้เข้าไปช่วยทหารยูเครนในภาคพื้นดินในการที่จะยิง missile Storm Shadow ไปโจมตีรัสเซียนั่นเองครับ Storm Shadow เนี่ยก็เป็น missile ที่ทางอังกฤษมอบให้กับทางยูเครน ซึ่งทางอังกฤษเองเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งทหารจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมเข้ามาในการที่จะช่วยคอยดูแลการกำกับการใช้ missile นี้ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีเทคนิคพิเศษ ต้องมีการควบคุมพิเศษในการใช้นั่นเองครับสำหรับรายละเอียดของ Storm Shadow เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธไม้เด็ดของยูเครนที่ปรากฏออกมาในปีที่แล้วเลยนะครับ โดย Storm Shadow นี้เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็น missile ที่ยากต่อการจะหยุดมากๆ เพราะว่ามีเทคโนโลยีล้ำสมัยเวลาบินไปเนี่ยเวลาใกล้ถึงเป้าหมายมันจะพุ่งขึ้นแล้วก็หักหัวลงมานะครับ เวลามันจะระเบิดเนี่ยก็จะทำลายกำแพงชั้นแรกเข้าไปก่อนได้ด้วยนะ ก่อนที่จะส่งระเบิดเข้าไประเบิดภายในนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น cruise missile ที่เอาไว้เจาะบังเกอร์เป็นอย่างดีเลย ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันสามารถหลบเลี่ยงระบบตรวจจับได้ง่ายนะครับ และจากการทำงานของมันในปีที่ผ่านมาอย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่ามันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ เจ้า Storm Shadow เนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยการเปิดเผยของโอลาฟชอลนั้นก็ทำให้เห็นถึงความจริงที่น่าตกใจว่าอังกฤษนั้นกล้าที่จะส่งทหารของตัวเองเข้าไปแล้ว แต่ทางฝั่งของเยอรมันเองก็กังวลใจกับเรื่องราวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอการที่อังกฤษส่งคนเข้าไปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้สงครามอะลุกลามขึ้นมาได้ แต่การเปิดเผยของโอลาฟชอลเองเนี่ยก็ทำให้มีเสียงต่อว่าเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการปฏิเสธที่จะส่ง missile ทอรัส missile ของเยอรมันให้กับทางยูเครนด้วย โดยทาง missile ทอรัสเองเนี่ยนะครับก็เหมือนกับอารมณ์แบบมันคือ Storm Shadow เวอร์ชันของเยอรมันนั่นแหละ มีระยะการยิงเนี่ยสูงได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นอาวุธระยะไกลมากๆ และยูเครนเนี่ยกำลังต้องการอาวุธระยะไกลแบบนี้อยู่เลย เพราะว่าจะสามารถโจมตีเป้าหมายต่างๆ ที่มันอยู่ลึกเข้าไปหลังจากแนวรบของรัสเซียได้ เพราะตอนนี้เมื่อขาดอาวุธระยะไกลอ่ะก็จะโจมตีไปไกลไม่ได้ครับ ก็ต้องมาโฟกัสอยู่ที่แนวรบ แล้วแนวรบของฝั่งยูเครนเองเนี่ยก็ขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่เป็นอย่างมากด้วยเลยนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้แนวรบของฝั่งยูเครนเนี่ยกำลังถูกรัสเซียกดดันอย่างหนักเลยนะครับ แล้วถามว่าทำไมโอลาฟชอลนั้นถึงไม่ยอมส่งทอรัสให้กับยูเครนล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเขากลัวว่ารัสเซียเนี่ยจะใช้สิ่งนี้เข้ามาเป็นสิ่งที่จะทำให้สงครามเนี่ยบานปลายขึ้นไปอีกนะครับผม มันก็ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยกังวลกันอยู่เหมือนกันว่าท่าทีของเยอรมันนั้นจะเป็นยังไง แต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยจากเรื่องราวนี้ที่ได้ปรากฏออกมานะครับผมในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีข้อมูลหลุดจากเยอรมันครับ เป็นข้อมูลจากทหารอากาศเยอรมันนะครับผมที่เป็นเสียงสนทนากันเนี่ยหลุดออกไปถึงฝั่งของรัสเซีย แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วด้วยว่าข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยเป็นข้อมูลจริงนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลเท็จเป็นการหลุดจริงๆนะครับและการหลุดนี้เองเนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งก็เป็นการ confirm เลยว่าณตอนนี้เองเนี่ยทหารอังกฤษนั้นได้เข้าไปอยู่ในผืนดินของยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆฝ่ายเนี่ยกังวลเหลือเกินนะครับว่ามันอาจจะเป็นชนวนทำให้เกิดการลุกลามทางสงครามหรือเปล่าแต่ตรงนี้เองเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะทหารอังกฤษที่ไปเนี่ยก็จำนวนน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปสู้ใน front line ด้วยแต่ไปช่วยดูแลระบบการยิงอาวุธต่างๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันอาจจะเป็นข้ออ้างที่ทำให้สงครามบานปลายขึ้นได้แต่มันยังคงไม่ใช่ข้ออ้างที่หนักแน่นพอที่จะทำให้มันลุกลามกลายเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับอังกฤษเลยครับคือถามว่ามันเริ่มจะข้ามเส้นไหมอ่ะมันเริ่มจะข้ามเส้นนะไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยแต่ยังเป็นการข้ามเส้นที่ยังรับได้กันอยู่นะสำหรับผมเองผมมองว่าแบบนั้นไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบมาไปยิงอังกฤษอะไรแบบนี้เลยอ่ะอันนั้นมันยัง extreme ไปแล้วมันก็อาจจะเกิดความสูญเสียมากเกินไปนะครับแต่ในกรณีของอย่างมาครงเองเนี่ยฝรั่งเศสเองต้องการจะส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปในยูเครนเข้าไปช่วยรบเลยอันเนี้ยมันอาจจะรุนแรงกว่ากันคนละเรื่องเพราะว่าอย่างอังกฤษส่งไปช่วย operate อุปกรณ์เนี่ยเรื่องนึงแต่ถ้าส่งไปช่วยรบเลยเนี่ยมันคนละเรื่องกันแล้วแล้วในกรณีของอังกฤษเองเนี่ยก็ทำแบบลับๆด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าจะมาเปิดเผยแบบโจ๋งครึ่มอะไรกันแต่ในทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยดูเหมือนว่าเขาอยากจะแบบเปิดตัวเหลือเกินเนี่ยอยากจะแบบส่งกำลังไปบู๊กับรัสเซียเหลือเกินแถมมีการมาแรลลี่ด้วยถูกไหมในแบบการพูดที่เช็คล่าสุดนี่เองเนี่ยตัวของเอ็มมานูเอลมาครงก็ได้บอกว่าเนี่ยเป็นเวลาที่แบบยุโรปต้องลุกฮือนะอย่ามาทำตัวขี้ขลาดก็คือแบบมันต้องบวกแล้วอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่มาครงต้องการก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยกำลังกังวลอยู่กับท่าทีของมาครงซะมากกว่าว่าตรงนี้แหละอาจจะทำให้สงครามนั้นลุกลามจริงๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอการที่มีทหารอังกฤษอะไปอยู่ในยูเครนไปช่วย operate Storm Shadow เนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่ได้ทำให้เกิดลุกลามกลายเป็นสงครามที่บานปลายไปได้หรอกแต่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นที่มันมากขึ้นแล้วกันการข้ามเส้นกันมากขึ้นระหว่างสองฝ่ายฝ่ายของโลกตะวันตกกับฝ่ายของรัสเซียแล้วจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าอังกฤษเองก็ไม่ได้มีแผนที่จะส่งทหารจำนวนมากไปที่ส่งไปเนี่ยมีแค่เจ้าหน้าที่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่ไปช่วยทหารยูเครนเท่านั้นแล้วก็จากข้อมูลเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะดูอยากบวกเหลือเกินเนี่ยนะครับแต่จากคลิปเสียงหลุดออกมาเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วว่ามีทหารอังกฤษเนี่ยเข้าไปอยู่จริงแต่ฝรั่งเศสไม่ได้ไปอยู่นะครับถึงแม้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็จะสนับสนุนอาวุธ missile อะไรไปเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ได้ส่งคนเข้าไปเหมือนกับอังกฤษทำให้กลายเป็นว่าอังกฤษเนี่ยดูจะสุ่มเสี่ยงที่จะข้ามเส้นมากกว่าฝรั่งเศสอีกนะครับผมแต่สำหรับผมเองนะตอนนี้เราก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่ายูเครนยังคงต้องการการสนับสนุนอีกมากนะครับยุโรปเองเนี่ยพยายามจะเพิ่มการสนับสนุนแล้วล่ะแต่ก็ต้องเพิ่มเยอะกว่านี้ไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้านไม่อยู่นะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็ดูนิ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าร่างงบประมาณเนี่ยจะผ่านสภาสูงแล้วอะคอนเกรสแล้วเรียบร้อยเนี่ยแต่ก็ยังเหลือสภาล่างอีกนะครับและสภาล่างเนี่ยหลายๆฝ่ายก็มองกันไว้แล้วด้วยว่าไม่น่าจะผ่านอย่างแน่นอนเพราะว่า เป็นสภาที่คุมโดยฝั่งริพับลิกันนั่นเองและล่าสุดนี้เองเนี่ยศาลสูงสุดก็ได้จัดการเรื่องทรัมป์ไปถูกไหมก็เท่ากับว่าทรัมป์เองเนี่ยก็น่าจะได้มาบวกกับไบเดนในการเลือกตั้งช่วงปลายปีนี้นะครับหลายๆฝ่ายคงจับตามองกันนั่นแหละว่าการเลือกตั้งนี้จะมีผลออกมาเป็นยังไงเพราะคิดว่าการเลือกตั้งนี้เนี่ยน่าจะตัดสินชะตากรรมของหลายๆเหตุการณ์บนโลกได้เลยนะครับอย่างเหตุการณ์ในอิสราเอลกับฮามาสเองเนี่ยคิดว่าอาจจะจบก่อนนะแต่กว่าจะเหมือนควันสงบอ่ะมันก็คงจะต้องเลยปีหน้าไปอีกแหละแต่หมายถึงว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารเนี่ยอาจจะจบได้ก่อนการเลือกตั้งแต่ผลต่อจากนั้นเนี่ยจะยังไงไม่รู้นะครับผมแล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนเองเนี่ยชะตากรรมของยูเครนเองบอกเลยว่าจะไปทางไหนต่อขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งของอเมริกาจริงๆถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยเลิกสนับสนุนไปเลยเนี่ยนะครับยูเครนจะเอายังไงต่อคือผมก็มองว่ายูเครนเองเนี่ยก็คงจะสู้ต่อนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะสู้ต่อได้มากน้อยขนาดไหนยุโรปเนี่ยจะมีความช่วยเหลือมากน้อยขนาดไหนตรงนี้จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญและตอนนี้เราก็เริ่มเห็นภาพมากขึ้นในการเมืองโลกแล้วล่ะว่ายุโรปเองเนี่ยก็เริ่มจะจับกลุ่มกันมากขึ้นอยู่กันเองมากขึ้นนะครับแบบถ้าอเมริกาไม่ช่วยอ่ะก็ต้องเตรียมแผนเอาไว้เลยว่ากูจะเอาตัวรอดยังไงเพราะโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้จะมาแสดงท่าทีในการสนับสนุนนาโต้แต่อย่างใดเท่าไหร่เลยนะครับแถมยังมีการออกมาพูดด้วยว่าชาตินาโต้เนี่ยชาติไหนที่แบบจ่ายงบไม่ถึงอ่ะก็ไม่ควรได้รับการปกป้องนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็บอกเลยว่านาโต้เสียวสันหลังมากๆเลยนะครับทำให้ยุโรปเนี่ยก็อาจจะรวมกันแบบไม่เคยมีมาก่อนนะตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นภาพใหม่ๆของการเมืองโลกมาแล้วกันและนี่ก็เป็นสถานการณ์นะตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผมจากเสียงหลุดของทางกองทัพอากาศเยอรมันที่ทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในสงครามที่เป็นสงครามระหว่างตะวันตกกับทางรัสเซียเนี่ยมันเป็นยังไงอยู่นะครับไม่ต้องพูดถึงในเรื่องสมรภูมิยูเครนเลยเอาแค่ความตึงเครียดระหว่างตะวันตกกับทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าก็กำลังตึงเครียดกันมากๆแล้วนะครับเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World Thailand หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ